สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็กลับมารีวิวฟิกเกอร์โมเดลกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาในงานของ Dragon Ball Z Dokkan Battle Collab นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวของ Goku Super Saiyan สอง แล้วก็เป็น majin vegeta นะครับ ไอ้เจ้า Dokkan Battle นี่ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นเกมมือถือเนาะ อย่างที่รู้กันว่าน้อยมากที่จะมีโกคูเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าสองแถมมีวงแหวนด้วย แล้วก็ majin vegeta นี่ก็ ก็มีทำออกมาเรื่อยๆนะ โดยเฉพาะงานแบบเรซินหรืองานอะไรเงี้ยงานกล่องก็มีบ้าง ซึ่งงานนี้ก็อาจจะเป็นงานที่หลายๆคนอาจจะสนใจกัน วันนี้ก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ อ๋อก่อนรีวิวมันจะมีตรงนี้ครับ ก็คือน่าจะเป็นภาพจาก ในเกม Dokkan Battle นะครับว่าเป็นอย่างนี้ โมเดลก็จะถอดแบบออกมาเลย ก็จะเป็นฉากที่เหมือนกำลังต่อสู้กัน ถ้าเป็นตามไทม์ไลน์เนื้อเรื่องก็น่าจะเป็นช่วงของภาคจอมันบูเนาะ ถ้าดูจากกล่องก็จะรู้เลยว่าแม่งเป็นงานคู่จริงๆ แบบ คือซื้อตัวเดียวอะได้ แต่ว่าคือกล่องก็จะบอกเลยว่าแบบมันมีอีกตัวหนึ่งนะ ต้องซื้ออีกตัวหนึ่งนะอะไรอย่างนี้ ถึงจะครบเซตของ เจ้า ชุดนี้เนาะ ล่าสุดที่เห็นก็น่าจะเป็นงานที่ทำมา เป็นช่วงของภาค The Movie ของโบลี่นะครับ เป็น Super Saiyan God เนาะ มีทั้งโกคูแล้วก็เบจิต้า เป็นผมแดง โอเค มาเริ่มกันดีกว่า เริ่มจากโกคูนะครับ ตามชื่อก็คือชื่อ Dragon Ball Z Dokkan Battle Collab Super Saiyan สอง Son Goku ในฐานทั้งสองตัวเลยก็จะมีเขียนเลยว่าเป็น Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับ คือโปรโมทเต็มที่มาก ซื้อโมเดลแล้วไม่รู้ว่าต้องโหลดเกมเล่นด้วยหรือเปล่าเนาะ สิ่งที่ผมสนใจในงานนี้เลยก็คือเวลาเป็นซูเปอร์ไซย่าสองก็ต้องมีสายฟ้าเนาะ คืองานอื่นมันเวลาทำมันก็เป็นรู้อะรู้ว่ามันเป็นทรงผมซูเปอร์ไซย่าสองอะไรเงี้ย แต่ว่า อย่างอันเนี้ยมันทำเป็น part สายฟ้ามาด้วย ให้ติดตามช่วงตัวเนาะ และทำออกมาแล้วผมรู้สึกว่า เออ แม่งเจ๋งดีว่ะ ต้องบอกกันเลยว่าไอ้ฐานสายฟ้าตอนใส่ก็คือยากมากนะฮะ ถ้าเอามาใส่ให้ดูตอนรีวิวก็อาจจะแบบว่า คลิปน่าจะยาวประมาณครึ่งชั่วโมงต่อตัวอะไรเงี้ย ข้างในกล่องเวลาเราเปิดออกมามันจะมีตรงนี้ครับ ก็คือมันจะมี part สายฟ้าบอกว่ามีกี่ชิ้น แล้วก็เอา ชิ้นไหนใส่ตรงไหนนะครับ ก็แนะนำว่าให้ดูเนาะ หรือว่าใครที่คิดว่าใส่ได้แล้วไม่มีปัญหาไม่ดูผมก็ไม่ซีเรียส แต่ผมตอนประกอบก็ค่อนข้างงง ต่อให้ดูก็งง แต่ตรง part สายฟ้านี่มันค่อนข้างที่จะแข็งแบบ แข็งแบบแข็งเปราะอะแบบว่า มีสิทธิ์หักได้ถ้าเราแบบว่าไม่ระมัดระวังเนาะ งานนี้เวลาแบบว่ามีคนปล่อยตามตลาดมือสองอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่า part ชิ้นส่วนสายฟ้าจะไม่ค่อยครบกันเพราะว่าอาจจะหักหรือว่ามันพอถึงเวลามันหลุดแล้วมันก็หายอะไรเงี้ย ก็ระวังกันด้วยส่วน part วงแหวนตรงนี้ก็จะเป็นแบบเสียบจุ๊บเข้าไป วงแหวนก็ถือว่าออกแบบออกมาดีเพราะว่ามันจะได้ดูแบบเนียนกับตัวโมเดลไปเลย เดี๋ยวเอากล่องลงก่อนนะครับ โอเคส่วนสูงตัวนี้นะครับอยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เซน วัดจากฐานดำขึ้นมาถึง ตรงปลายผมตรงนี้ ตรงผมตรงเสื้อผ้าหรือตรงกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยคือกล้ามเนื้อปั้นออกมาดีแต่ว่า จะไม่ได้มีการไฮไลท์เกี่ยวกับช่วงชุดช่วงผมหรือว่าช่วงกล้ามเนื้ออะไรมากนะ ก็แอบเสียดายเหมือนกันเพราะว่าชอบแบบสีแบบว่ามีการไล่สีไฮไลท์อะไรนิดๆหน่อยๆเนาะ ต่อไปเราก็มาดูตัวเบจิต้ากันนะครับ ต่อไปก็เป็นเบจิต้า เบจิต้าก็เหมือนโกคูเลยเหมือนทั้งฐานที่โปรโมทให้คุณไปโหลดเกมมาเล่นหรือช่วง part สายฟ้าที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาว่าสับสนเวลาใส่ ซึ่งกล่องเบจิต้าก็จะเหมือนโกคูนั่นแหละว่ามี part สายฟ้ากี่ชิ้นแล้วก็เอาตรงไหนใส่ตรงไหนเนาะ ส่วนสูงของเบจิต้าจะอยู่ที่ประมาณ ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เซนก็เท่าๆกับตัวโกคูเลยเนาะ การลงสีก็จะเหมือนกับตัวของโกคูเลยก็ไม่ได้มีการไฮไลท์ไล่สีอะไรมากเนาะ แต่มัดกล้ามเนื้อของเบจิต้าก็จะแบบว่า ร่างมาจินมันจะค่อนข้างที่จะกล้ามแบบว่า เหมือนจะระเบิดเนาะแบบกล้ามปูดๆหน่อยซึ่งก็จะมีการทำเป็นเส้นเลือดขึ้นมาด้วย โดยเฉพาะตรงหน้านี่คือแบบว่าเส้นเลือดขึ้นเลยนะครับคือผมอะชอบร่าง majin vegeta มากเลยเนาะรู้สึกว่ามันแบบ เท่เลยแต่ก็เสียดายว่าร่างนี้ก็มีแค่แบบแป๊บเดียวจริงๆแล้วก็หายไปแหละเพราะว่ามันไม่ใช่ร่างของเบจิต้าจริงๆอะเนาะเป็นร่างที่ ถูกบาบิดี้ควบคุมอยู่นะครับ ใครที่ดูก็จะรู้ว่ามันเป็นการยอมไม่ถูกควบคุมเพื่อแบบว่า กดดันให้โกคูออกมาสู้กับเบจิต้าครับเพราะว่าเหมือนพี่แกเขาเซียนมากอยากสู้กับโกคูมานานและอะไรเงี้ย และเราก็จะมาให้คะแนนเจ้าสองตัวนี้กันนะครับเริ่มจาก ดีไซน์เนาะดีไซน์ผมว่าอย่างที่บอกเลยว่ามันค่อนข้างจะเด่นถ้าเทียบกับงานกล่องอื่นๆก็คือเรื่องของ สายฟ้า ของซูเปอร์ไซย่าสองที่มี part เสริมมาให้ ใส่ และตัวโมเดลก็จะได้ feeling แบบว่า เป็นฉากในภาคของจอมันบูอะเนาะ ก็เลยค่อนข้างที่จะ ได้คะแนนเพิ่มจากตรงนี้ด้วยฉะนั้นดีไซน์ผมให้สิบเลยละกัน และก็ต่อกันที่ detail เนาะ detail ตัวนี้ อย่างที่บอกไปก็คือมัดกล้ามเนื้อทำออกมาโอเคแต่ว่า ติดตรงเสื้อผ้าหรือทรงผมอะไรเงี้ยไม่ได้มีการไฮไลท์หรือมีการไล่สีอะไรมากก็เลยโดนหักคะแนนนิดๆหน่อยๆนะส่วนนี้ แต่รายละเอียดหน้าหรืออะไรเงี้ยก็ทำออกมาใช้ได้เลยโดยเฉพาะเบจิต้าเนาะแบบดูเป็น majin vegeta จริงๆ ส่วนที่ไม่ชอบอีกอันก็คือฐานดำ ผมไม่ชอบการที่มันโปรโมทภาค Dokkan Battle มากไปหน่อย มันดูค่อนข้างแปลกอะสำหรับผมอยากได้เป็นฐานดำแบบดำสนิทมากกว่า ฉะนั้นตรง detail ผมให้สามนะครับ สุดท้ายก็เป็นที่เรื่องของ Impression นะครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบฉากของโกคูเบจิต้าในภาคจอมันบูแล้วที่มันสู้กัน รู้สึกว่ามันเป็นแบบนานๆทีโกคูกับเบจิต้าจะกลับมาสู้กันนะครับ เพราะว่าหลังจากภาคที่เป็นภาคชาวไซย่าเนาะก็ ไม่ได้มีโอกาสมาสู้กันอีกเลย ก็เลยรู้สึกว่าอยากซื้องานกล่องนี้มาเก็บมาตั้งคู่กันแบบว่า หันซัดกันอะไรเงี้ย พอตั้งด้านที่เหมือนกำลังต่อสู้กันอยู่อะรู้สึกว่ามัน ไม่ work เท่าตั้งแบบว่า หันมาเป็นด้านแบบตั้งโชว์แบบเนี้ย ที่จริงอะอยากซื้อมาเพื่อเอามาตั้งโชว์ว่าแบบกำลังต่อสู้กันอะไรเงี้ย แต่ว่ากลายเป็นว่าก็ต้องแยกตั้งกันแบบถึงจะดู สวย ฉะนั้นตรง impression ผมเลยให้สาม สกอร์รวมก็จะได้อยู่ที่ สามจุดสามสาม คะแนนนะครับ โอเค แล้วเราก็จะมาสรุปเจ้าโมเดลสองตัวนี้กันนะครับ โอเคครับ เราก็มาสรุปกัน สรุปว่าไอ้งานเนี้ย ไอ้งาน Dragon Ball Z Dokkan Battle Collab เป็นงานที่ซื้อตัวเดียวก็จะรู้สึกแปลก พอซื้อสองตัวก็ ถ้าตั้งให้มันแบบว่าต่อสู้กันก็แปลก ก็เป็นงานที่ใครที่ชอบฉากในภาคของจอมันบูอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในงานที่ ควรที่จะซื้อเก็บไว้ ถ้าใครสามารถหามือหนึ่งได้อยู่ก็แนะนำให้ซื้อเป็นมือหนึ่งดีกว่าสำหรับงานสองงานเนี้ย เพราะว่า อย่างที่บอกมันมีปัญหาเรื่อง part สายฟ้าหรือตรงวงแหวนอะไรเงี้ย ไอ้เจ้างานเนี้ยผมเห็นคนที่สะสมดราก้อนบอลส่วนใหญ่ก็จะมีกันเกือบทุกๆคนเลย ก็น่าจะถูกใจหลายๆคนอยู่เหมือนกัน โอเค วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปเราจะมารีวิวอะไรกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย